สวัสดีครับ กลับมาพบกับบาสณัฐวัฒน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน channel ของ Nissan Intelligent Choice by กรุงไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นเช่นเคยนะครับ ก็มีรถดีๆ มานำเสนอกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะครับเป็นคิวของ Nissan Teana บ้างนะฮะคันนี้เป็น Nissan Teana สองจุดศูนย์ XL ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปีใหม่มากนะฮะ สีดำแล้วก็ภายในเป็นเบาะสีดำเช่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อป สองจุดศูนย์ XL นะครับ แต่ว่าไม่มี Navigator นะครับ ไม่มีระบบนำทาง แต่ว่าทุกอย่างมีมีครบหมด ไม่ว่าจะเป็นกล้องคาเมราสามร้อยหกสิบ องศานะฮะเบาะไฟฟ้าแล้วก็เรื่องออปชันต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมรีวิวรายละเอียดกันนะครับ รอบคันภายในภายนอกกัน ขอบอกล่วงหน้าเลยนะฮะ คันนี้นะฮะตัวถังบางเดิมหมด มีน็อตขยับฝากระโปรงหน้าแค่นั้นที่โดนสะเก็ดหินดีด เดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะว่าค่าสีแต่ละชิ้นส่วนมันมีค่าสีเท่าไหร่ จะได้สบายใจกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าก่อน โอเคครับอ่าตัวนี้อยู่หน้ารถนะครับ มาเริ่มกันที่ยางเลย ยางจะเป็นดันลอปนะครับ เอส พี Sport สเปคยางจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางผลิตสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ก็ไปดูในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ และลูกแก้ว แล้วก็ตัวคิ้วโครเมียมพร้อมซี่ด้านในที่เป็นโครเมียมให้ความหรูหรานะฮะ แล้วก็มีสปอตไลท์ไฟตัดหมอกอะไรให้เรียบร้อย จะมีกล้องกล้องสามร้อยหกสิบองศาจะมีสี่ตัว มีที่กระจกข้างซ้ายข้างขวาอย่างตัว แล้วก็ด้านหน้าตัวหนึ่ง ด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นโครเมียมทั้งคันนะครับ ตรงรอบกระจกแล้วก็มือจับ เนี่ยนะฮะ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับสำหรับเทียน่าโฉม L สามสิบสาม ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในนะครับ ดูสภาพกันเป็นยังไง ที่แผงประตูข้างนะครับ ก็จะเป็นหนังสีดำแล้วก็ลายพลาสติก ตรงนี้จะเป็นลายเคปล่านะครับ ดูแล้วมีความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Memory Seat นะครับ Memory Seat ให้สองตำแหน่ง เบาะไฟฟ้านะครับ แต่ทิศทางพร้อมปุ่มดันหลังตรงนี้ ดูภายในก็โอเคนะครับ ยังใหม่นะครับ เหมือนใหม่เบาะไม่ค่อยยับ ไม่ค่อยเยินเท่าไหร่ เพดานอะไรใหม่หมดทุกอย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ม่านหลังไฟฟ้าระบบ เตือน Blind Spot Traction Control นะครับ แล้วก็ ปุ่มปรับไฟตรงนี้นะครับ ปรับไฟมอนิเตอร์ อ่าเดี๋ยวไปสตาร์ทรถดูกันเลย คันนี้นะครับไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ โอเค ในรถในระดับ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์เท่านี้ก็ถือว่าเยอะนะฮะ แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถของทางเครือกรุงไทยของเราเองนะฮะ คือมันจะได้รับการเช็คระยะตลอดทุก หนึ่งหมื่น กิโล แล้วก็ได้เปลี่ยนอะไหล่ตามรอบของเขาหมดแล้ว ลูกค้าที่ซื้อไปนะฮะ ก็จะได้อะไหล่ใหม่หมดทุกอย่าง แล้วก็เรายังมีการรับประกันหลังการขายให้นะครับ อีก สองหมื่น กิโลเมตร รถมีประวัตินะครับ ก็คือถ้าท่านซื้อไปก็คือซื้อต่อซื้อต่อจากบริษัทของเราเองนะครับ บริษัทกรุงไทย ตัวนี้ก็จะได้แอร์แยกโซนอิสระซ้ายขวานะฮะ มีกล้องคาเมล่าสามร้อยหกสิบองศาที่กดดูได้จากตรงนี้ กล้องหน้ากล้องรอบคัน มีระบบเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบทิศทางนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยก็เปลี่ยนเป็นกล้องถอยหลังให้ ตรงนี้ก็จะแต่งเป็นลาย Kevlar นะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี Power Outlet อยู่ตรงนี้อย่างละจุดนะครับ ที่เท้าแขน ด้านในก็จะมีในส่วนของ Power Outlet ให้อีกหนึ่งตัว ถุงลมนิรภัยนะฮะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ลูก มีด้านข้างคนขับ ด้านคนขับ แล้วก็ตรงที่เสา B นะครับ เสา B อีกสองลูกนะครับ ซ้ายขวา ตัวนี้ก็จะมีแอร์ให้แถวหลังด้วยนะครับ ตรงนี้เลย เย็นทั่วถึงแน่นอน โอเค ก็ในเรื่องในส่วนของออปชั่นก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวถังกันดีกว่า ซื้อรถมือสองเราก็ต้องดูตัวถังเนาะ ว่ามีชนหนักชนเบาอะไรมายังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะชี้แจงรายละเอียดให้นะครับ เดี๋ยวไปเปิดฝากระโปรงกันก่อน อ่า เรามาเริ่มกันที่เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี สี่สูบนะครับ สิบหก วาล์ว เครื่องก็ยังแห้งๆนะฮะ ซอกในไม่มีขยับ ขยับแค่น็อตยึดฝากระโปรงนะครับ ไปทำสะเก็ดหินดีด ตัวสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปชมใช้เครื่องตัวนี้เลยดีกว่า ว่าไอตัวสะเก็ดหินดีดเนี่ยมันค่าสีเท่าไหร่นะครับ อ่า ผมวัดให้ดูเลยนะฮะ โอเค เราเริ่มกันที่ฝากระโปรงหน้าเลยที่โดนสะเก็ดหินดีดนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไปดูแก้มซ้ายนะฮะ แก้มซ้ายอยู่หนึ่งร้อยห้า ประตูหน้าซ้าย หนึ่งร้อยหกครับ หลังซ้ายหนึ่งร้อยเก้า บังโคลนหลังซ้าย หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ฝากระโปรงท้าย หนึ่งร้อยสิบใกล้เคียงกันหมดนะครับนี่คือเดิมๆสีเดิมๆจากโรงงานนะครับที่ผมบอก บังโคลนหลังขวา หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ประตูหลังขวา หนึ่งร้อยแปด ประตูหน้าขวา หนึ่งร้อยสี่ครับ แก้มขวา หนึ่งร้อยสิบสองครับแล้วก็ไปดูในส่วนสุดท้ายคือหลังคารถนะครับ หลังคารถอยู่ที่อ่ามองเห็นไหมหนึ่งร้อยสิบห้านะฮะ โอเคก็สรุปตามนี้นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ว่า รถอะ สีเดิมหมด นะครับทุกชิ้นส่วน มีแค่ถอดไปทำสีที่ฝากระโปรงนะครับที่ฝากระโปรงหน้าเท่านั้นเองนะครับ เป็นการพ่นสีบางๆนะฮะค่าสีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ นิดๆซึ่งแตกต่างจากชิ้นส่วนอื่นที่ไม่เคยทำสีเลย อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย หกร้อยสิบประมาณนี้เองนะครับถ้ารถที่โดนมาชนมามีการโป๊สีนะครับสีมันจะกระโดดข้ามไปถึงสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีเครื่องมือให้ท่านผู้ชมดูนะครับวัดถึงความได้ค่ามาตรฐานของสีตัวนี้นะครับ คือการันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะฮะ ไปดูที่อ่ะสันท้ายรางน้ำด้านขวาก่อนอ่า เห็นไหมครับความเดิมจากที่วัดสีได้เลยนี่มีเม็ดอาร์คอยู่ครบ ไม่มีสีโป๊อะไรนะฮะ ท้ายเดิมนะครับไปดูน็อตน็อตต้องไม่มีขยับ เห็นไหมฮะ น็อตเดิมเลย ถือว่าเชื่อถือได้นะครับตรงนี้เป็นเครื่องมือเป็น เครื่องมือที่เขาใช้ในอู่ซ่อมสีรถยนต์และตัวถังนะครับของทางศูนย์นะครับ อ่าไปดูที่หลุมยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอะไรอยู่ครบทุกชิ้นส่วนนะฮะ นี่นะครับเห็นไหม ตะเข็บกาวโป๊นะฮะสี off-white เดิมๆจากโรงงาน การันตีได้ครับสวยจัด โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Nissan Teana สองจุดศูนย์ XL นะครับสีดำปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะฮะกับไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับรถมีประวัติเป็นรถของในเครือของเราเองนะครับของกรุงไทยนะครับ อะไหล่ที่เช็คระยะตามรอบที่มันจำเป็นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างแล้วนะครับก่อนส่งมอบเราเช็คให้อีกรอบหนึ่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนกันไปเลยนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามนัดดูรถทดลองขับได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แแปดเก้า แปดสี่เก้าเก้า นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย ส่วนราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เครดิตดีก็จัดเต็มฟรีดาวน์กันไป นะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่งในช่องให้บาร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถดีๆกัน นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า Nissan Teana สองจุดศูนย์ XL ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่กับคันต่อๆไปของเรานะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ